ครับมาแล้วครับนะ Fortuner ครับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบ ครับนะ นี่คือ Minor Change ครับนะ ตัว Leader ของเราครับเข้ามาแล้วครับนะ สองจุดสี่ วี ขับ สอง ครับนะหาสวยๆครับนะ ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับนะ ตัว Daytime นะแจ่มๆด้านล่างครับนะ สวยไหมสวยนะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยมีไฟตัดหมอกให้ด้วยครับนะ ใครอยากได้คันนี้นะ สวยๆนะ ออปชั่นจัดเต็มครับนะ เป็นตัว Minor Change ครับนะ ปี สองพันยี่สิบ ครับนะ ราคาบอกเลยว่าแพงไม่แพงมากนะ อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ แล้วก็เลขไมล์อยู่แค่แสนเดียวครับนะ หลุดมาหาเราแล้วครับนะ ตัว Leader ตัวนี้ครับนะ ใครอยากได้ติดต่อมาภายในสวยๆนะ เบาะหนังแจ่มๆเลย โอ้โหนะ ก็กลับมาแล้วครับนะ ในช่องผมก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ อ่า ก็ช่องนี้ก็ไม่ได้ลงมานานครับนะ ก็จะมาเริ่มใหม่เลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนะ ก็เป็นแมนน้อยสิงห์รถครอบครัวครับนะ ช่วงนี้บอกเลยว่า Fortuner เข้ามาเยอะมากครับนะ ทั้งตัว อ่า Black Top นะ ทั้งตัว อ่า ที อาร์ ดี นะ มีเยอะเข้ามาเลยปี สองพันยี่สิบ ทั้งนั้นเลยนะครับนะ สองพันยี่สิบ ขึ้นทั้งนั้นเลย แต่คันนี้ครับนะ เป็นตัว Minor Change ครับนะ สองจุดสี่ วี ครับนะ ตัวนี้ขับ สอง นะ แล้วก็เป็นตัว Leader ครับนะ ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Legender นะ ก็สวยๆครับนะ เพิ่งเข้ามาไม่แค่แสนเดียวครับ กับราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น นะ คนเงินเดือน สี่หมื่น ซื้อได้เลยนะ คนเดียวจบนะ รายได้ต้องเป็น สอง เท่าของค่างวด โจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมเลยครับนะ แล้วก็ใครอยากดาวน์นะ อ่า หรือเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน แต่มีรายได้สิทธิพิเศษนะ สุทธิแล้ว สี่หมื่น อย่างเงี้ยซื้อได้ครับนะ มาติดต่อหาผมเลย หรือใครอยากตัดสดนะ มาเลยครับนะ แจมๆสวยๆอย่างนี้ครับนะ หายากกับป้ายทะเบียนครับนะ ห้าศูนย์เก้าสอง ครับนะ หนึ่งขอจอครับ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวกระจังนะ รถเพิ่งเข้ามาฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับนะ เป็นกระจังสี Piano Black ครับนะ นี่สวยๆเลย มาพร้อมกับโคมไฟครับนะ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะ นี่คือสภาพแรกเข้านะ ยังสวยขนาดนี้เลย ถ้าชงเสร็จแล้วนี่จะสวยขนาดไหนครับนะ พร้อมกับไฟตัดหมอกครับนะ เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับนะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Daytime นะ เป็นเส้น นี่ครับนะ สวยๆ เป็นตัว Minor Change นะครับนะ อ่า เป็นตัว Minor Change ตัวนี้ทำมา อ่า ขายเป็นรุ่นสุดท้ายนะ ก่อนเปลี่ยนเป็น อ่า เป็น Legender ตัวนี้คือ Leader นะ อ่า เป็น Leader สวยๆนะ นี่ครับนะ ให้ดูก่อน ใครที่ตามหาตัวนี้อยู่ต้องรีบๆเลยนะครับนะ เพราะว่าผมนี่หายหน้าหายตาไปนานกับช่องนี้นะ ไม่ได้หายไปไหนครับนะ ผมก็อยู่เพชรยนต์นี่แหละครับนะ ก็อยากให้กดไลค์กดติดตามไว้ ผมจะกลับมาทำเป็นเจ้าพ่อ อ่า Fortuner แล้วนะ เป็นเจ้าพ่อ Fortuner แล้ว เป็นเจ้าพ่อ มีทั้ง มิว เอ็กซ์ นะ มิว เอ็กซ์ เข้ามาเกือบ ยี่สิบ คันเลย มีตัว New นะ สามจุดศูนย์ Ultimate ก็มีนะ แล้วก็ Fortuner ตัว ที อาร์ ดี แล้วก็ ที อาร์ ดี Sportivo เงี้ยตัว จี อาร์ ถ้ามีเข้ามาจะรีบมารีวิวให้ได้ดูเลยนะครับนะก็สีสวยครับนะมาพร้อมกับล้อแม็กครับนะนี่ครับนะตัว minor change ของเราจะเป็นแม็กบอลเงินครับนะอ่าแม็กบอลเงินขอบ สิบแปด อย่างนี้เลยนะสวยทั้งสี่ล้อครับนะไม่มีรอยปีนฟุตบาทแน่นอนสภาพเพิ่งเข้ามานะเป็นยางของดันลอปด้วยปี สองพันยี่สิบสอง ครับนะอ่าสวยมากๆนะขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะไอ อาร์ สิบแปด อาร์ สิบแปด ขออภัย เอฟ ซี นะ ภายในซุ้มล้อครับนะนี่เลยนะแจ่มๆครับนะอย่างนี้หายากครับนะหัวน็อตนี่คมกริบมาก หัวน็อตคมกริบมากตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วครับนะตรงนี้ขัดออกนะครับนะรถเพิ่งเข้ามานะรถเพิ่งเข้ามากลัว เอฟ ซี จองไม่ทันกันมือจับเป็นโครเมียมสวยๆนะผมก็ขับ Fortuner เหมือนกันแต่ผมนี่ขับเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะอ่าเป็นตัว สองจุดสี่ ตัว V ธรรมดานะอืมแต่ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากด้านในเป็นเบาะไฟฟ้าหน้าคู่แล้วเรียบร้อยครับนะมาในขนาดฟิล์ม หกสิบ ครับนะกำลังพอดีเลยนะอาจจะมีรอยฝุ่นรอยน้ำอะไรนิดนึงนะแต่สวยมากภายในอย่างหอมเลยนะ คนเก่าดูแลรถดีมากครับนะมีปุ่ม Eco Mode ครับนะ Power Mode มีมาให้แล้วเรียบร้อยกันล้อฟรีมาแล้วเรียบร้อยครับนะหน้าจอนี่นะ สวยไหม สวยนะขนาด เก้า นิ้วครับนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยครับนะมี Paddle Shift ให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะแล้วก็มี Cruise Control มีมาแล้วเรียบร้อยครับนะนี่ครับคาน A นะแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ผมขอดึงให้ดูนี่นะรถเพิ่งเข้ามาสภาพแบบนี้หายากครับนะเป็นสีเดียวกับตัวรถจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมกันศาสตร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสภาพหลังคา แจ่มๆเลยนะครับนะแจ่มๆเลยแล้วก็ตัวบันไดสวยๆนะครับนะตัวบันไดสวยๆนะ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยนะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำไล่ตะเข็บสีขาวนะตัวเบาะนี้ก็จะแตกต่างจากตัวปี สองพันสิบเจ็ด กับที่ผมนั่งนะบอกเลยว่าเบาะนี้สีดำนะสีสวยครับนะจะไม่ใช่สีน้ำตาลนะดูแลง่ายครับนะดูแลง่ายใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะเบอร์โทรศัพท์กับไลน์นี้อยู่ด้านล่างแล้วครับนะล้อแม็กนี้สวยมากนะเป็นแม็กเฉพาะรุ่นเลยนะเป็นแม็กเฉพาะรุ่นเลยนะตัว minor change ตัวนี้ครับนะเซ็นเซอร์หน้าสองครับนั้นหลังสี่มีมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยโคตรชัดครับนะ ให้ดูก่อนกล้องโคตรชัดนะลงโครเมียมสวยๆมาแล้วสปอยเลอร์นะสภาพแจ่มๆนะอาจจะมีแดดส่องนิดนึงนะผมพยายามหลบแดดให้ดูก่อนนี่คือสภาพแรกเข้านะเข้าวันนี้เลยนะ ยังสวยขนาดนี้นะยังสวยขนาดนี้สันเหลี่ยมนี้คมๆนะสันเหลี่ยมนี้คมๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูเลยแล้วกันนะไหนๆก็มา ได้มาด้านหลังแล้วครับนะตัวไฟเลี้ยวเห็นไหมครับนะเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะเหมือนกับที่ผมเปิดเลยนี่ครับนะแบบกายนิ่งสวยๆเบาะด้านหลังครับนะแจ่มไหม แจ่มนะสวยไหมสวยนะอ่านะก็ยังเป็นเบาะแขวนเหมือนเดิมนะก็เป็นสไตล์ของ Fortuner อยู่แล้วครับนะก็แขวนพับข้างได้ปกติเลยนะก็ดึงตรงนี้นะเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะ อ่าดึงตรงนี้เบาะก็จะลงนะแล้วก็เอาพับขึ้นมาแขวนไว้เหมือนเดิมก็เป็นสไตล์ของอ่า Fortuner นะของ Fortuner อยู่แล้วครับนะแล้วก็หัวน็อตนะด้านหลังไม่เคยมีการถอดแน่นอนนี่ผมให้ดูเลยชัดๆนะ อ่าใครติดตามช่องผมอยู่นะก็อย่าพลาดนะครับนะตัวโช้คกระบอกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็สันเหลี่ยมครับนะคมๆอย่างนี้หายากครับนะ ให้ดูก่อนนี่ครับนะ อยากตัดสดมาติดต่อผมได้นะมาติดต่อผมได้นี่ผมบอกเลยว่าจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี อ่ามาขออนุญาตปิดครับนะ แอล อี ดี สวยๆนะ แอล อี ดี สวยๆนะ เป็นเปิดไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะอ่าโอเคมาในส่วนของล้อหลังครับนะก็สีสวยครับนะแล้วก็ตัวเลขนะเห็นไหมครับนะ ตัวเลขถังครับนะมีมาให้แล้วครบปกติเลยนี่ครับนะคมๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าลบใหม่ลบใหม่แล้วเอามาเจียใหม่เอามาตอกใหม่ไม่มีนะเราไม่ทำอย่างนั้นนอนทำแล้วเสียเต็นท์เราไม่ทำครับนะเปิดทำการมายี่สิบสี่ปีแล้วนะ ด้วยระดับของประเทศนะสามระดับหนึ่งในสามของประเทศนะเพชรยนต์นี้บอกเลยว่าสุดๆครับ นี่ประสบการณ์เรื่องไฟแนนซ์นี่ผมเหนือใครอยากจัดไฟแนนซ์มาหาผมได้นะมาหาผมได้ ก็สีสวยครับนะภายในก็ได้เป็น นี่ครับพวงมาลัยนะ multifunction สามก้านสีสวยครับนะอ่ามี cruise control แล้วเรียบร้อยนะสามารถล็อกความเร็วได้เซตได้ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังครับนะมี paddle shift ครับนะนี่ paddle shift นะซ้ายขวาลบบวกมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ตัว Energy Start ครับนะหรือ Push Start นะที่เราเรียกกันก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยคาน A ด้านหน้า นี่ครับนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนอันนี้ออโต้ทั้งสี่ประตูเลยนะ central lock ปรับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนนี้ครับนะแปดทิศทางระบบ Airbag เจ็ดใบแล้วเรียบร้อยคาน B หัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบมากนะ นี่ทั้งคาน A คาน B เลยขออนุญาตดึงแล้วกันนะครับนะ นี่ครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะสีเดียวกันกับตัวรถนะ สภาพแจ่มๆหายากแล้วก็เบาะด้านหน้าครับนะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับนะนี่นะรับสรีระเรียบร้อยนะคนเก่าดูแลรถดีมากนะขออนุญาตเข้าตัวรถแล้วกันนะครับนะ อ่า โอเค นะผมก็เป็นสาวกของ Fortuner เหมือนกันนะผมขับอยู่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับนะอืม โอ้โหเสียงเครื่องนี้นิ่งๆแน่นๆเลยครับนะ อ่ามา ขึ้นมานะครับนะเขียนคำว่า Fortuner ครับนะ นะสวยๆเลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสนสิบห้า กิโลครับนะเกือบเกือบสวยนะถ้าศูนย์หมดนี่สวยเลยนะครับนะหน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้อะไรต่างๆได้แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดให้ฟังนะเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เพลงครับนะก็มีแอปมีอะไรต่างๆนะถือว่าเร็วเลยนะมี Navigator ในตัวด้วยแล้วก็มี จี พี เอส นะ เวลารถโดนขโมยรถอะไรนี่สามารถตามหาได้ด้วยนะเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงนี้ครับเป็นลายไม้นะออกสีดำนะให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะเปิดมา นะที่พักแขนมีมาให้แล้วเรียบร้อยช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้ ยู เอส บี นะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ให้แล้วเรียบร้อยครับนะหน้าจกก็ได้มานะก็คือเป็นตัวตัดแสงออโต้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสามารถกดเปิดปิดได้ปกติเลย ด้านบนนะก็เป็นสไตล์อยู่แล้วเปิดปุ๊บไฟติดปั๊บนะสว่างไหม สวยๆใสๆนะขออนุญาตเปิดไฟแล้วกันนะครับนะตรงนี้เป็น แอล อี ดี สีขาวโคตรสว่างนะบอกเลยว่าโคตรสว่างนะ อ่าเปิดมานะสวยๆสวยไหม สวยนะสว่างมากนะใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะ สวยๆอย่างนี้หายากนะครับนะแค่ติดต่อมาสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับหรือใครอยากตัดสดนะข้อเสนอพิเศษผมมีให้เหมือนกันนะผมมีให้เหมือนกันแค่ติดต่อมาไม่ติดต่อมาไม่ได้นะไม่ได้นะ บอกเลยว่าแมนน้อยนี่เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่เหลือๆอยู่แล้วครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องนะอาจจะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับนะแต่บอกเลยว่าถ้าเราสปาเราเราสปาห้องเครื่องด้วยก็จะใหม่กว่านี้นะ นี่ครับนะสี่สูบสิบหกวาล์ว แจ่มไหม แจ่มนะเครื่องดีเซลนะเครื่องดีเซลนะอ่าหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบ นี่ครับนะ แจ่มๆแบบนี้เลยฝากระโปรงแท้ตีตาโตโยต้ามานะครับนะหัวน็อตนี่คมกริบมาก นี่สวยๆนะ ที่มารีวิวไม่ใช่อะไรหรอกนะกลัว เอฟ ซี คิดถึงนะทิ้งช่องนี้ไปนานแต่ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับนะสภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่มากแต่ถ้าชงแล้วนะผมมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับนะก็ตัวนี้เป็นตัว Fortuner ครับนะ สองจุดสี่ วี นะขับสองนะครับนะปี สองพันยี่สิบ นะเป็นตัว Leader ครับนะเป็นตัว Minor Change แล้วครับนะปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น Legender ครับนะก็ใครอยากได้ก็ติดต่อมาราคาจะราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะไม่แค่แสนเดียวครับนะปี สองพันยี่สิบ นะครับนะสามารถฟรีดาวน์ผ่อน สองหมื่น นี่สบายๆเลยนะครับนะสุดท้ายนี้แมนน้อยครับเพชรยนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะจะได้ไม่พลาด รถ Fortuner ช่องผมด้วยนะแมนน้อยสิงห์รถครอบครัววันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ